สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้ แม่วี Channel จะมาทำฮอร์โมนไข่ค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะ ให้ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงนะคะ อุปกรณ์ก็มี ไข่ไก่นะคะไข่ไก่3 ฟองค่ะนมเปรี้ยว1 ขวดนะคะนมเปรี้ยว แล้วก็ผงชูรสค่ะน้ำตาลนะคะนี่ก็ผงชูรสนะคะแต่แม่วีเทไว้แล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอกไข่นะคะ3 ฟองค่ะ ตอกไข่ใส่เลยนะคะ เปลือกอย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ค่ะ ตอกเลยค่ะใส่3 ฟอง คนตีให้เข้ากันเลยก่อนไงนะคะ ใส่ผงชูรสเลยนะคะ2 ช้อนพูนๆเลยนะคะ ตีเลยค่ะตีเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทราย5 ช้อนนะคะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็คนคนคนก่อนนะคะ คนคนก่อนค่ะ แล้วก็ใส่นมเปรี้ยวเข้าไปเลยนะคะนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวนี้มีจุลินทรีย์เยอะมากเลยนะคะ ช่วยย่อยสลายในสิ่งที่เราผสมกันไปให้เร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะตีเลยเข้ากันเลยค่ะ เมื่อคนกันให้เข้าละลายกันดีแล้วนะคะ บรรจุลงในขวดเลยไว้เลยนะคะ เทลงในขวดเลยค่ะ เทลงในขวดเลยนะคะ แล้วปิดฝานะคะไม่ต้องสนิทนะคะ หลวมหลวมคลายหลวมหลวมไว้นะคะ ทิ้งไว้ 3-5 วันก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ จะใช้ฉีดพ่นหรือว่ารด ตามโคนต้นไม้ก็ได้นะคะต้นไม้พืชผัก สวนครัว ใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้แม่วีทำไว้แล้วนะคะทำไว้นานแล้วค่ะ เก็บไว้นี่ใช้ได้เลยนะคะ จะต้องแต่ตอนเย็นแค่นั้นนะคะ ตอนเย็นค่ะ สูตรฮอร์โมนไข่สูตรนี้ ใช้สำหรับไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะคะสีสวยสดใสค่ะ ฮอร์โมนชนิดนี้จะช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะขั้วดอกไม่หลุดร่วงนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่วี Channel ด้วยนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ